เวลายอดมันออกมาใช่ป่ะแบบเนี้ย อันนี้มันอยู่ข้างกาลาสมีนี่ไป เนี่ยเนี่ย ฝนตกเมื่อวานออกมาเพียบเลยนี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้าหมีก็จะมาทำความสะอาดสวนนะคะ จะเข้าไปตัดตรงนู้นนะคะ นี้นะคะ เพื่อนๆ มีคนบอกว่ากินได้นะคนไทย เนี่ย เราตัดแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วก็เหลือรากไว้ เดี๋ยวก็งอกออกมาเวลาฝนมา พอดีเลยค่ะ วันนี้จะทำ ผัดขิง ตัดออกไปก่อน ลุงสั่งออเดอร์นะ ออเดอร์อันนี้มาเขาก็ส่งมาถึงวันนี้ เออเนี่ย Go Potato นะ ลุงก็จะไปปลูก เราก็สั่งถุงพลาสติกมา เราก็ไปดูกันเลยค่ะ วิธีปลูกเป็นยังไง อย่างแรกเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็ ลุงก็จะตักอันเนี้ย เนี่ยที่เราเวลาเศษอาหาร ไม่ใช่เศษอาหารที่เรากินเหลือนะ คือเป็นเวลาเราทำกับข้าวใช่ปะ หรือกินผลไม้เงี้ย ก็จะมีพวกเปลือกแล้วก็ผัก เราก็เอามาใส่ตรงนี้ ถังเนี้ยค่ะ แล้วก็หมักเนี่ย ลุงก็จะตักใส่ลงไปนะ
I want to mix all this together. Twirl it.
ตัดส่วนที่มีต้นน่ะเอาไปลง
So there's one. That. We put that in and cover that. Uh, and put, we'll get some in the bag today. And here they are. They don't look very pretty, but they're not supposed to. <laughs> Little worms.
เพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็น มันฝรั่งออกมาใช่ปะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเปิดได้หยิบ อืม เพื่อนลุงจิมให้มาค่ะ
Okay. All right.
Like a hat.
Okay, that one's ready.
น้องหมีก็จะใส่แค่สามนะตัวนี้ นี่นะคะเพื่อนๆ น้าหมีก็พุทวางไว้แถวนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ เมื่อเช้านี้จะเพิ่งเอาลงมาค่ะ นี่เอาลงมาจากข้างบนแล้ว เพื่อนๆตรงนี้แหละค่ะเนี่ยที่เขาเรียกว่า อะไรนะ ผักบุ้งฝรั่งเนี่ย เวลายอดมันออกมาใช่ป่ะแบบเนี้ย อันนี้มันอยู่ข้างกาลาดน้าหมีนี่ บ้านน้าหมีนี่ เนี่ย เขาจะเด็ดมันอย่างนี้ใช่ป่ะ เนี่ย มันอ่อนๆเนี่ย เนี่ยเขาจะเด็ด คนไทยจะเด็ดมากิน เนี่ยแบบเนี้ยค่ะ เนี่ยเนี่ย ฝนตกเมื่อวานออกมาเพียบเลยนี่ อันนี้ นี่ เนี่ยค่ะ จะเป็นหน่อแบบเนี้ย เขาก็ไปกิน แต่วันก่อนน้าหมีตัดทิ้งไปเยอะแล้ว อืม อืม ยอดอ่อนๆเนาะ เราตัดทิ้งเพราะว่าจะรกมาก อัปเดตนะคะเพื่อนๆ นี่ขึ้นแล้ว อืม ขึ้นแล้ว นี่โผล่มาแล้วค่ะ อันนี้ก็เริ่มโผล่มา อันนี้ก็เริ่มโผล่มา อันนี้จะเป็นมันฝรั่งสีม่วงนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นสีขาวโก อันนี้ที่ตัดไปวันก่อนนะคะเพื่อนๆ งอกมาอีกแล้วค่ะ ต้นหอม อัปเดตนะคะเพื่อนๆ ดูดิ อันนี้ที่ปลูกวันแรก ถุง ถุงสีเขียวแบบนี้คือปลูกวันแรกค่ะ อันนี้คือปลูกวันที่สอง นี่คือปลูกวันที่สอง อันนี้ก็คือปลูกวันที่สอง แต่ว่าตัวนี้เนี่ย โผล่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็ปลูกวันแรกดูเด้เพื่อนๆ ตัวนี้ปลูกวันที่สอง นี่ปลูกวันที่สองค่ะ รออัปเดตว่าจะได้หัวมันฝรั่งหรือเปล่าในคลิปต่อไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบการใช้ชีวิตเรียบง่ายที่อเมริกา น้าหมีก็มีออกอากาศทุกวัน เวลาไทย ห้าโมงสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ